ปีนี้กำลังพลทุกนายได้แสดงออกถึงซึ่งวินัยสมาธิ นะครับและก็ความมุ่ง
สวยสุดลำนี้กำลังกลับลำนะคะช็อตเด็ด
ครับและในขณะเดียวกันนะครับเราจะได้เห็นการปฏิบัติของเรือกลองในนะครับเรือแตงโมซึ่งเป็นเรือของผู้บัญชาการขบวนเรือนะครับก็จะมีการกลับลำเช่นเดียวกัน หลังจากที่การกลับลำในครั้งนี้นี่นะครับในบริเวณฉนวนท่าเทียบเสด็จที่พร้อม
มาชมขบวนทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์จัดขบวนได้งดงามมากค่ะ
สำหรับ การถวายการรับเสด็จพระองค์ท่านหากมีพระประสงค์ที่จะเสด็จพระราชดำเนินกลับโดยทาง
หาชมได้ยากมาก
เรือพระราชพิธีหรือขบวนพยุหยาตราทางชลมารคครับ ส่วนในเรือ แตงโมก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะเข้าเทียบท่าเอเผือกนะครับเพื่อที่จะเตรียมรับผู้บัญชาการทหารเรือในการที่จะมีการยาตราขบวนในช่วงของการกลับ อันนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมของ คณะกรรมการจัดเตรียมความพร้อมขบวนเรือพระราชพิธีของกองทัพเรือครับ ขออนุญาตแจ้งเรียนประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมงานของกองทัพเรือครับ เนื่องจากใน โอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลนะครับได้มอบหมายให้กองทัพเรือ จัดเตรียมขบวนเรือพระราชพิธีในการถวายการรับเสด็จในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายพระกฐินณวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร ครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับกองทัพเรือเนี่ยได้ดำเนินการจัดเตรียมในด้านของกำลังพลโดยได้ใช้กำลังพลของกองทัพเรือทั้งสิ้นจำนวน สองพันสองร้อย นายจาก สามสิบเจ็ด หน่วยงานพื้นที่ต่างๆของกองทัพเรือ พร้อมกันนี้นะครับก็ได้รับความร่วมมือจากในส่วนของกรมศิลปากรในเรื่องของการจัดเตรียมความพร้อมเรือพระราชพิธีทั้ง ห้าสิบสอง ลำนะครับซึ่งกรมศิลปากรก็ได้ร่วมกับอู่ทหารเรือธนบุรี การที่จะดำเนินการซ่อมปรับปรุงครับแล้วก็ ดูแลตกแต่งเรือพระราชพิธีให้มีความพร้อมโดยได้มีการประกอบพิธีอัญเชิญเรือดำน้ำนะครับลักษณะนี้กลับเป็นผลดีครับเป็นผลดีที่ว่าหากวันพระราชพิธีนะครับมีฝนตกลงมาในลักษณะเช่นวันนี้ซึ่งตกหนักมาก การปฏิบัติของกองทัพเรือจะ ทำอย่างไร นะครับซึ่งวันนี้ถือว่า คณะกรรมการจัดเตรียมความพร้อมขบวนเรือนั้น ได้
งดงามและพร้อมเพรียงมากเลยค่ะนักท่องเที่ยวต่างชาติยกกล้องขึ้นถ่ายเป็นภาพที่สวยงามมากเลยค่ะ
ร่วมประสานกับผู้ที่เกี่ยวข้อง รองรับสถานการณ์ที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะนั้นนะครับอย่างเรียบร้อยงานส พระเกียรติเรือได้เคลื่อนยาตราจากท่าวังสปรีนะครับมายังวัดอรุณด้วยความเรียบร้อยครับ
อืม
ครับนั่นหมายความว่าสำหรับในวันพระพิธีนะครับคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม หากมีกรณีฝนตกหนักอย่างเช่นวันนี้นะครับก็จะมีแนวทางปฏิบัติของคณะกรรมการจัดเตรียมความพร้อมขบวนเรือพระพิธีและท่านผู้บัญชาการทหารเรือครับที่จะเป็นผู้ที่ได้ตัดสินใจในเรื่องของการจัดขบวนเรือถวายการรับเสด็จนะซึ่งวันนี้ก็ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าในช่วงของการได้รับรายงานจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้รายงานสภาพข่าวว่า ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับฝนจะลงมาหนึ่งก้อนแล้วก็จะมีลูกที่สองจะเข้ามาในพื้นที่นี้ใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งแต่ว่าวันนี้จากอิทธิพลของกระแสลมที่พัดนะกลุ่มฝนในก้อนที่สองนี้ไปยังบริเวณจังหวัดนนทบุรีจึงทำให้บรรยากาศฟ้าหลังฝนวันนี้ดูสดใสนะครับแล้วก็กำลังพลทุกนายก็ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่มีอุปสรรคข้อขัดข้องใดๆหลายท่านคงจะได้เห็นการ
ขึ้นมานะคะเขาให้ขึ้นมานะคะไม่ให้ขึ้น ไม่ให้ลงอยู่ข้างล่าง อ่า
ปฏิบัติ ของกำลังพลที่ได้ผ่านการฝึกซ้อมมากว่าสิบเดือนนะครับทุกคนนิ่งมาก ครับนิ่งในปีนี้กำลังพลทุกนายได้แสดงออกถึงซึ่งวินัยสมาธิ นะครับและก็ความมุ่งท่านประธานคณะกรรมการจัดเตรียมความพร้อมขบวนเรือพระราชพิธีท่านพลเรือเอกวิจิตร ศรีประภาครับ ท่านให้การ ให้พวกเรายึดถือในเรื่องของการยึดมั่นปฏิบัติก็คืออันดับแรกก็คือต้องมีสมาธิ ครับต้องมีสมาธิครับต้องมีความอดทนแล้วก็มีสติในการที่ทำงานก็ทำงานด้วยความมุ่งมั่นครับ บทที่ภาพที่ออกมาก็จะเป็นภาพในขณะนี้ขณะนี้นะครับจะเป็นการ จัดตำแหน่งเรือ ตามริ้วตามสายของขบวนพยุหยาตราทางชลมารคใหญ่ ขบวนพยุหยาตราทางชลมารคใหญ่นี้นะครับเป็นไปตามที่ในสมัยของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์นะครับในสมัยนั้นนะครับทรงได้เป็นแม่กองใหญ่ ในการ
มาค่ะ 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 ยังไม่หมดนะคะ นักท่องเที่ยว
ครับในการจัดริ้วขบวนเรือ และก็ได้กราบบังคมทูล ทรงให้ความเห็นชอบและก็อนุมัติให้ ผังการจัดขบวนพระยุหยาตรา
สวยงาม สวยงามมากเลยค่ะ
ทางชลมารคใหญ่จำนวน ห้าสิบสอง ลำนะครับ มาเป็นแบบ
สวยงามจนสุดที่จะบรรยายโอ๊ย
สำหรับการปฏิบัติในการจัดขบวนเรือพระราชพิธีหรือขบวนพยุหยาตราทางชลมารคมาถึงปัจจุบันนี้โดยริ้วขบวนเรือนั้นได้แบ่งออกเป็น
สายไฟ สวยงาม สุดที่จะบรรยายนะคะโอ้โหนะคะ
ห้าสายนะครับประกอบด้วยนะท่านที่อยู่นะครับจำนวน สาม สายประกอบด้วยสายนอกและก็สายใน
บรรยากาศยังไม่จบนะคะบรรยากาศยังไม่จบ
นะประกอบด้วย ห้า ริ้วนะคือริ้วที่หนึ่งทางด้านขวามือริ้วที่สองริ้วที่สามซึ่งเป็นริ้วของเรือพระที่นั่งริ้วที่สี่และก็ริ้วที่ห้านะครับ ห้าสิบสอง ลำนี้ทำด้วยไม้ทั้งสิ้น
จะหันกล้องมาชมทางด้านแม่น้ำต่อค่ะ
นะครับแล้วก็ภายในเรือนั้น
ตอนนี้ขบวนเรือกำลังกลับสวยงามมากเลยค่ะ
ไม่มีกระทงด้านล่างนะครับจะมีเฉพาะกระทงด้านหน้าเท่านั้น หากท่านเข้าไปใกล้ชิดก็จะเห็นกงเรือนะครับ แล้วก็ไปเห็นถึงท้องเรือได้เลย เพราะฉะนั้นการที่กำลังพลฝีพายทุกนาย ที่นั่งประจำที่อยู่ที่เรือเราก็จะนั่งอยู่เพียงแค่กระทงนะครับ ส่วนเท้านะครับก็จะยึดติดกับกงหรือว่ากระทงของแต่ละเรือที่ยึดโยงตัวผนังเรือหรือโครงเรือ ให้ได้ว่ากำลังพลเรือประจำแต่ละลำเนี่ยจะเกือบร้อยคน นะเกือบร้อยนาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับบางลำเนี่ยนะครับมีกำลังพลถึง เก้าสิบ นายด้วยกันนะครับ แต่ว่าด้วยเรือขนาดนี้นะครับแล้วก็กำลังพลที่ลงไปขนาดนี้ ศิลปะนะครับแล้วก็ภูมิปัญญานะครับของช่างไม้ไทยในอดีต สามารถให้มีการสร้างเรือด้วยสมดุลนะครับสมดุลของตัวเรือเอง ครับท้องเรือที่โค้งเว้าลงไปนะกินเข้าไปใต้ผิวน้ำนั้น เรือจะนั่งอยู่ในลักษณะใดก็จะรักษาสมดุลของตัวเราเองนะครับของเรือนั่นนั่นเองนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าแม้ว่ากำลังพลทุกนายในขณะนี้
เรือที่เห็นในภาพนี้คือเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณ
จะไม่ได้เป็นทหารเรือที่ว่ายน้ำเป็นหมดทุกคน
รัชกาลที่เก้าได้นำมาร่วมขบวนพิธี
นะครับบางท่านก็ว่ายน้ำไม่เป็นเช่นเดียวกันเพราะว่าทหารเรือนั้น
นี้ด้วยค่ะ
เป็นผู้ที่ผ่านมาจากหลายภูมิภาคการบางท่านมาจาก ภาคศาสตร์นะครับว่ายน้ำไม่เป็นแต่ว่าการใช้ชีวิตอยู่ในเรือเราได้เรียนรู้นะถึงวิทยาการ ใช้เรือแล้วก็มีเสื้อที่ประจำตัวอยู่ตลอดนั่นเองนะครับ
ตอนนี้ก็เสร็จพิธีแล้วค่ะ หลังเสร็จพิธีขบวนเรือก็กำลังจะกลับ
หลายท่านอาจจะมีความสงสัยนะครับว่าการจัดตำแหน่งที่ ของเรือพระราชพิธี เราใช้รูปแบบวิธีการ เช่นไรนะครับ การจัดขบวนเรือพระราชพิธีทั้ง ห้าสิบสอง ลำนี้นะครับจะเป็นการผสมผสานกันระหว่างความรู้ความสามารถของผู้ที่ทำหน้าที่ควบคุมกำกับดูแลเรือก็คือในเรือและก็ในท้าย เรือทุกลำมีในท้ายสองท่าน เรือทุกลำมีในเรืออย่างน้อยหนึ่งท่าน ยกเว้นเรือพระที่นั่งมีในเรือสองสองท่านนะครับแล้วก็เรือ เอกชัยเหินหาวเรือเอกชัยเหลาทองจะมีในเรือสองท่าน เรือ ที่เป็นเรือที่อยู่รายรอบกับเรือพระที่นั่งทรง จะมีการจัดนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพเรือทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมเรือ นะซึ่งวันนี้นะครับทุกท่านที่ได้รับมอบหน้าที่ ในการทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมเรือนั้นท่านได้มาร่วมกันฝึกซ้อมอย่างครบท่านนะครับตั้งแต่ท่านผู้บัญชาการทหารเรือครับพลเรือเอกธีรพงษ์ว่องวิทย์นะครับท่านลงประจำเรือแตงโมครับ พลเรือโทอนุรักษ์สิริวงศ์รองเสนาธิการทหารเรือเป็นนายทหารประจำเรือขบวนครับเรือแตงโม พลเรือโทวีรวุฒิม่วงจีนรองเสนาธิการทหารเรือท่านทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมเรือกลองกลองในครับเรือแตงโมซึ่งขณะนี้เทียบท่าอยู่ที่ท่ายายเผือกนะครับ ทำหน้าที่เป็นเรืออีเหลืองครับ พลเรือโทคงสรรอุปรานนท์ทำเป็นหน้าที่เป็นผู้ควบคุมเรือกลองนอกและเรืออีเหลืองครับพลเรือโทสมบัติดูถนอมผู้ทรงวุฒิพิเศษกองทัพเรือทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เป็นผู้ที่ได้กล่าวถวายรายงานในช่วงที่ทรงเสด็จพระดำเนินที่ท่าวาสุกรีครับ แล้วก็มีพลเรือตรีสุประสิทธิ์บุรณโอสถเจ้ากรมการขนส่งทหารเรือครับทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ท่านที่สอง เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณครับมีท่านพลเรือเอกพิจิตรศรีรุ่งเรืองครับมีท่านพลเรือโทธราวุฒิ ทัศพิทักษ์กุลครับทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมเรือท่านที่หนึ่งและท่านที่สองครับเรือพระที่นั่งอนันตคราชมีพลเรือเอกสุชาติธรรมพิทักษ์เวชพลเรือเอกณัฐพลเดี่ยววานิชนะครับท่านผู้บัญชาการกองเรือยุทธการนะครับทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมเรือพระที่นั่งอนันตนคราชทั้งสองท่านครับเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ครับเรือพระที่นั่ง ผู้ตามเสด็จนะครับมีพลเรือเอกวรวุฒิพฤกษารุ่งเรืองครับประธานคณะศึกษากองทัพเรือพลเรือเอกณรงค์จงรักภูบาลนะครับทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ เรือเอกชัยเหินหาวครับมีพลเรือตรี เอกครับยุวนางกูล ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานรักษาฝั่งครับและก็มีพลเรือโทวรภาสรัตสันครับเจ้ากรมสรรพทหารเรือเป็นผู้ควบคุมเรือเอกชัยเหลาทองที่กล่าวนามมาทั้งหมดนี้นะครับวันนี้ท่านได้มาร่วมการฝึกซ้อมตั้งแต่ในขั้นของการลำเลียงกำลังพลลงประจำเรือและก็ลงตามหลักนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีผู้แทนของปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับแล้วก็ผู้แทนของรองเสนาธิการทหารเรือที่ควบคุมเรือทองขวัญฟ้านะครับมีผู้แทนของปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็ ท่านรองเสนาธิการทหารเรือครับพลเรือโทไพฑูรย์ลิชีชีชนะครับท่านทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมเรือทองเรือโทอดิศักดิ์แดงเล็กเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารเรือทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมเรือ พลเรือโทคมสันกลิ่นสุคนผู้ควบคุมเรืออสุรปักษีนะครับท่านเจ้ากรมอุทกศาสตร์ครับ พลเรือโทอภิรมย์เงินบำรุงเจ้ากรมอู่ทหารเรือทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมเรือกระบี่ปางบางบาน พลเรือตรีสันติมนวิเศษรองเจ้ากรมอู่ทหารเรือทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมเรือกระบี่ลาลาลา ครับผู้บัญชาการกองเรือยุทธพลขึ้นบกครับพลเรือตรีอาริยะสิงห์เสมานนท์ทำทำหน้าที่ผู้ควบคุมเรือพาลีลังทวี ครับพลเรือตรีวิชุบำรุงผู้บัญชาการกองเรือทุ่นระเบิดครับทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมเรือสุครีพของเมือง พลเรือโทเบญจพลโหลสุกุลนะครับเจ้ากรมพลาธิการทหารเรือแต่ก็ยังมีในส่วนของผู้ควบคุมเรือดั้งทองกับเรือดั้งทองถ้ามองไปก็จะไม่เห็นหมายเลขนะครับแต่จะเป็นเรือดั้งยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง ไม่ได้ลงสีนะครับไม่ได้ลงตัวเลขนะครับมีท่านพลเรือโทวรัญเกษรเจ้ากรมสื่อสารทหารเรือครับทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมเรือดั้งยี่สิบเอ็ด และพลเรือโทประทีปตันติสานนท์ครับทำซ้อมใหญ่กับกำลังพล ประจำเรือ ทุกคนเลยนะครับ
อืม
Ah, no, the other. Steph.
อืม
Aquí, mejor una foto con las lanchas.
Sí.
Vestida.
Así.